สวัสดีครับ มาตะลุยบอลโลกกันต่อนะครับผมก็วันนี้ครับเป็นคิวของทางเม็กซิโกนะครับผมก็ประกาศมาแล้วครับ 23 นักเตะครับที่จะไปลุยบอลโลกครับไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีใครบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับมีด้วยกันทั้งหมด 3 คนนะครับก็ประกอบไปด้วยทางกิเลโมโอโชอาครับจากสตองดาร์ลีแอดในเบลเยียมครับอัลเฟโดทาลาเวล่าจากโทลูกาในเม็กซิโกครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเจซุสโคโรนาครับจากครูซอาซูครับในเม็กซิโกเหมือนกันนะครับ มาต่อกันที่กองหลังครับ มีด้วยกันทั้งหมด 7 คนครับก็ประกอบไปด้วยทางเดียโก้เลเยสครับจาก FC ปอร์โต คาร์ลอสซาเซโดจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เฮกเตอร์โมเรโนครับจากทางเรอัลโซซิดัด มิกาเอล ลายันครับจากเซบียา เจซุสกาลาโดครับจากพูมัสในเม็กซิโก ฮูโกอายาล่าครับจากไทเกอร์ UANL นะครับในเม็กซิโกเหมือนกันครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเอสสันอาวาเลสครับจากคลับอเมริกาในเม็กซิโกเหมือนกันนะครับ มาดูกันที่กองกลางครับ มีด้วยกันทั้งหมด 6 คนครับ ประกอบไปด้วยทางเฮกเตอร์เฮเรล่าครับจากปอร์โตนะฮะ แอนเดรส กัวดาโดครับจากเรอัลเบติส ราฟาเอล มาเกวสครับจากคลับอัตลาสครับในเม็กซิโกนั่นเองฮะ โจนาธาน ดอสซันโตสครับจาก LA Galaxy มาโกฟาเบียนจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโจวานนี่ ดอสซันโตสครับจาก LA Galaxy เหมือนกันนะครับผมก็มาเล่นได้ทั้งคู่พี่น้องเลยนะครับผมสำหรับโจนาธานแล้วก็โจวานนี่นะฮะ เรามาปิดท้ายกันที่กองหน้าครับ มีด้วยกันทั้งหมด 7 คนครับ ประกอบไปด้วยทางฮาเวียร์ อาควิโนครับจากไทเกอร์ UANL ในเม็กซิโกครับ เจซุสโคโรนาจาก FC ปอร์โต ลาอูล จิมิเนสจากเบนฟิก้าครับ โอลิเบ้ ปาเลต้าครับจากคลับอเมริกา ฮาเวียร์ เฮอร์นันเดสครับหรือเจ้าชิชาริโต้นั่นเองครับมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ คาร์ลอส เวล่าครับจาก LAFC ครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเฮอร์วิง โลซาโนครับจาก PSV ไฮโดเฟนในฮอลแลนด์นะครับผมนั่นแหละครับก็เป็นรายชื่อทั้งหมด 23 คนครับของทีมชาติเม็กซิโกนั่นเองนะฮะชุดลุยบอลโลกที่รัสเซีย เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เห็นรายชื่อของทางทีมชาติเม็กซิโกแล้วพอได้ลุ้นไหมครับสำหรับฟุตบอลโลกในครั้งนี้ ก็สำหรับเม็กซิโกครับอยู่ในกลุ่ม F นะครับรวมกลุ่มกับทางเยอรมนีแชมป์เก่าครับสวีเดนแล้วก็เกาหลีใต้ครับก็ต้องบอกว่ากลุ่มนี้เต็งแชมป์กลุ่มก็น่าจะเป็นทางเยอรมนีเนี่ยแหละครับแล้วก็อีกหนึ่งที่นั่งครับก็ต้องช่วงชิงกันครับระหว่างทางสวีเดนเกาหลีใต้แล้วก็เม็กซิโกครับก็ต้องดูครับว่าใครจะได้อีกหนึ่งที่นั่งครับสำหรับรอบถัดไปครับผมก็อีกไม่นานครับเราก็คงจะได้เห็นแล้วครับว่าฟอร์มของเม็กซิโกในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายจะเป็นยังไงครับผมเมื่อถึงเวลาการแข่งขันจริงๆนะครับผมก็นั่นนะครับเป็นภาพรวมทั้งหมดของเม็กซิโกนะครับผมและเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับสำหรับทีมชาติถัดไปครับที่ประกาศรายชื่อนักเตะ 23 ตัวสำหรับลุยบอลโลกนะครับสวัสดีครับผม